ครับ วันนี้ผมมาเที่ยวชายทะเลบางแสน มีความสุขจริงๆเลย ได้ฟังเสียง พอพิง ได้รับแสงลมรู้สึกสบาย แต่บรรยากาศนะ โคตรเหี้ยเลยดูสิ สิ่งที่คุณเห็น มันคือขยะในทะเล เป็นแบบนี้ตลอดทาง สุดชายหาดชายหาดไกลแค่ไหนดูเอา ชายหาดสุดหูสุดตา ขยะก็สุดหูสุดตาเหมือนกัน เฮ้ย เหี้ยจริงๆ พูดตกผมโง่ มันไม่มีใครดูแลรักษาหรือไง ทุกอย่างดีหมด เสียงคลื่น ลมทะเล แสงไฟ แต่ชายหาดล่ะ ขยะเยอะชิบหาย มันมาจากไหนล่ะ มาจากพวกนั้น มันมาเที่ยว มันมากินเหล้า แล้วมันก็กลับ โดยมันทิ้งเศษขยะไว้ ไม่ว่าจะเป็น เศษอาหารขวดเบียร์ สิ่งที่มันทิ้งได้มันทิ้งหมด มันกลับไปแต่ตัวแต่เวลาแบกมามันแบกของกินมาด้วยแต่เวลากลับมันกลับแต่ตัว ทำไมมึงไม่ช่วยรักษา จริงๆมันโทษเขาฝ่ายเดียวไม่ได้หรอก จริงๆมันโทษทุกคน รวมทั้งพ่อค้าแม่ขาย ที่ตั้งเต็นท์ ผ้าใบ ริมชายหาดยาว ถามว่าทำไมคุณไม่รักษาหน้าน้ำของคุณ ไม่รักษาหน้าบ้านของคุณคุณตั้งเต็นท์ผ้าใบ หน้าบ้านคุณสกปรก คุณปล่อยมันสกปรก ทำไมไม่มีใครช่วยกันดูแลรักษาเลยสักคนหนึ่ง ขอร้องเถอะ คุณคนเที่ยวคุณก็ควรจะมีจิตใจสามัญสำนึกที่ดีบ้าง กินเก็บลงถังถังขยะเขาก็มีให้ จะให้ฝั่งเทศบาลมาดูแลงบประมาณเขาใช้จ่ายเยอะ มันอยู่ที่คนเที่ยวของทุกคน จะช่วยดูแลได้ได้มากน้อยแค่ไหน เท่านั้นเอง มันอยู่ที่จิตใจสามัญนึก ของคุณทุกๆคน เนี่ยดูหน้าบ้านเขา คุณจะมาค้าขายแต่คุณปล่อยให้หน้าบ้านคุณสกปรก ผมว่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ฮ่า มาเหอะ ผมว่ามานะมาช่วยกัน รักษาความสะอาดดีกว่า แต่คุณลองดูขยะนะ พลาสติกเยอะมาก หรือว่าติโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ ใหญ่ชิบหาย หรือว่าติมันจะใหญ่ไปไหน กูถามหน่อยเหอะ ถ้าปลาแดกไปเนี่ย ปลาก็ตาย สัตว์ทะเลอะไรทุกชนิดที่กินไป มันก็ตาย เพราะมันพลาสติกมันย่อยไม่ได้ กูถามหน่อยว่า ทำไม มันไม่มีใครช่วยกันดูแลเลยหรือ กับสิ่งเล็กๆน้อยๆแค่นี้